สวัสดีครับพบกับผม tkj 19 นะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม KartRider Rush Plus กันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำภารกิจบัตรผ่านกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยภารกิจที่เราจะทำในวันนี้เป็นภารกิจที่มีชื่อว่าค้นหาสมบัติบริเวณใกล้พวกผีนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างห้องกันนะครับ แผนที่ที่เราจะใช้ในภารกิจนี้เป็นแผนที่ที่มีชื่อว่า Cemetery Circuit นะครับ โอเคครับ เราก็ทำการสร้างบอร์ดมานะครับ เล่นกับเรา เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมได้ลองไปเล่นอีกด่านนึงมาแล้วนะครับ ก็ไม่เจอสมบัตินะครับ ก็เลยมาลองด่านนี้ดูนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ขี่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูว่าจะเจอตรงไหนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอบที่สองเราค่อยมาขี่กันแบบช้าๆนะครับ ถ้ารอบแรกเราไม่เจอนะครับ ไม่เจอนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวด่านที่สองเรามาขี่กันแบบช้าๆ เราไม่เข้าทางลัดแล้วนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ทางขวาไม่มีนะครับ ตรงนี้เราลัดไปเลย ถ้าเมื่อกี้เราเข้าทางลัดทางนี้ ต่อมาเราเข้าทางนี้นะครับ มัวแต่มองหาสมบัตินะครับ ตรงนี้ก็ไม่เจอนะครับ น่าจะอยู่ในชั้นล่างหรือเปล่าครับ ด้านข้างๆ นี่ครับชั้นล่างนี้ ไม่มีเลยนะครับ นี่ต้องมาดูชั้นบนละเอียดละเอียดแล้ว อ๋อ นี่ครับ เจอแล้วนะครับ นี่ครับสมบัติบนสักหนึ่งรอบนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ นี้แล้วก็ขี่อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับรางวัลจากภารกิจกันนะ นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ